สวัสดีครับ พบกับ Code Explorer นะครับ วันนี้เสนอตอน Reactive Programming ง่ายๆกับ Vertx นะครับตามรูปข้างบนนี้เลย เอ้ย ต้องอย่างนี้สินะเออ <laughs> สัปดาห์ที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เลยไม่ลงคลิปเลยติดปัญหานิดหน่อย โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่าต่อจากคราวที่แล้วเนาะเมื่อคราวที่แล้วเราทำแอป Insert ข้อมูลโดยใช้ html form ส่งไปหา API แล้วก็API นั้นเขียนโดย vertx เนาะแล้วก็เอา vertx นั้นเขียนโปรแกรมรับข้อมูลที่มาจากฟอร์มเนี่ย insert เข้าฐานข้อมูลเนาะเออทีนี้ไอ้คลาสนั้นเรายังเป็น class plain ๆง่ายๆ แบบคลาสเดียวเนาะแบบเขียนง่ายๆอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเกิดuser เขาแบบว่าต้องการฟังก์ชันที่มันเยอะกว่านี้ล่ะ หรือว่าถ้าเกิดฟังก์ชันมันมีมากกว่านี้ล่ะถูกไหมมันก็จะเละเทะเลยคลาสนั้นแบบโอ้ทำเกือบทุกอย่างเลย ที่เราจะมา refactor code กัน แล้วก็เราก็จะแปลงให้อะไรให้ตัวโค้ดชุดเนี้ยมันเป็นแบบ reactive way มากขึ้นเนาะเออเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า มาต่อกันเลยนะครับจากครั้งที่แล้วเนาะเราอธิบายเรื่องส่วนประกอบของ web app ไปเราจะมีทั้ง front end มี back end เนาะการทำงานเราจะรู้แล้วว่า front end ไปหา back end ยังไงไปหาและ back end ไปหา database ยังไงเนาะเออทีนี้เราจะมาดีลดาวเรื่อง back end ใน part ที่เป็น API เนาะว่า reactive programming เนี่ยมันคืออะไรก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ reactive programming เรารู้จักกับไม่ reactive ก่อนทีนี้ลองจินตนาการกันว่ามีสิ่งที่เราต้องทำงานอ่ะ เช่นอาจจะเป็นมีลำดับขั้นตอนนะหนึ่งสองสามสี่ลำดับถ้าในตัวอย่างเนี่ยจากรูปเนี่ยลำดับที่หนึ่งก็ต้องทำกรอกข้อมูลใช่ไหมกรอกข้อมูลเสร็จเอาข้อมูลไปเก็บ เก็บข้อมูลเสร็จก็ต้องเอาไปบันทึก log ทีเนี้ยหมายความว่าการที่จะทำสองได้ต้องทำหนึ่งให้เสร็จก่อนจะทำสามได้ต้องทำสองให้เสร็จก่อนถูกไหมซึ่งจากตรงเนี้ยไม่เราไม่รู้ว่าสองจำเป็นต้องรอหนึ่งไหมหรือว่าเรามี info มากพอที่แบบไม่จำเป็นต้องรอหนึ่งเราก็ทำเอาสองเอาไปทำได้เลยอะไรเงี้ยเออซึ่งอันนี้แหละการแบบการเขียนโปรแกรมแบบไม่ reactive อ่ะมันก็จะจำเป็นต้องรอหนึ่งให้เสร็จก่อนถึงจะทำสองสองเสร็จแล้วถึงจะทำสามเออมันทำให้ไอ้ worker หนึ่งตัวเนี่ย ต้องแบบทำงานแบบนานมากเลยถูกไหมเออเราก็จะลองเปรียบเทียบแบบเกี่ยวเป็นระบบคิวแล้วกันครับเออเป็นคิวอาจจะเป็นคิวของการต่อใบขับขี่แล้วกัน สมมุติว่ามีคนมาต่อใบขับขี่สามคนเนาะมาถึง process ที่เป็นการถ่ายรูปละถ่ายรูปที่จะทำบัตรละสมมติว่าเข้ามาปุ๊บเขาก็ต้องมา info ข้อมูลบางอย่างเออไอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องเอาข้อมูลไปเก็บแล้วก็มาเตรียมถ่ายรูปเนาะเออเสร็จแล้วก็จะ print อะไร print ใบขับขี่ออกมาไอคนนี้ก็จะได้ใบขับขี่กลับไป ทีนี้ถ้าเกิดจะให้ทำให้มันเร็วถูกไหมจะทำให้ไอคนนี้มันเร็วขึ้น แต่ละคนแบบสามารถรับงานได้มากขึ้นถูกไหมก็หมายความว่าก็ต้องมีไอ้แบบสีเขียวเนี่ยสองสามอันเนาะถึงจะรับงานพร้อมกันได้ทีเดียวสามคนถูกไหม หมายความว่าก็ต้องมีคนที่มีความสามารถทั้งหมด ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมด4อย่างเนี่ยทั้งหมด3คน ก็มาทำงานหนึ่งคนแบบทำหลายอย่างมากเลยนะ มันถึงจะรองรับ load ขนาดนี้ได้ แต่กลับกันถ้าเกิดเราซอยย่อยล่ะ ซอยย่อยหน้าที่ที่มันไม่เกี่ยวข้องกันนะเช่น สมมุติเราแบ่งคนมา3คน แบ่งคนมา3คน เราอาจจะบอกว่า ไอคนแรกถือ info มาถึงจุดถ่ายรูปแล้ว โอเคกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บ กรอกข้อมูลเสร็จ แล้วข้อมูลนะมันอาจจะมีพร้อมอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมารอกันถูกปะไอข้อมูลเดียวกันเนี่ยก็อาจจะทำช่องที่2ไอ step ที่2อะไรก็คือเอาข้อมูลมาเก็บ หมายความว่าคนนี้คนเดียวเดินมาแค่จังหวะเนี้ย ก็เสร็จเกิดหมดแล้วอะเสร็จเกิดหมดแล้วเราก็ได้ตั๋วกลับไป อาจจะได้ตั๋วกลับไปเนาะเพื่อรอเรียกว่าจะได้ถ่ายรูปเมื่อไหร่ ประมาณนั้น <coughs> นึกออกไหมไอ้นี่ ถ้าเป็นแบบบนอะ ไอ้คนแรกมาปุ๊บโหต้องกรอกต้องอะไรไอ้คนนี้ทำหมดเลยกว่าจะเสร็จกรอกทุกอย่างไหนก็ต้อง มาแบ่งหัวทำอีกว่าไอ้หัวนี้ ตอนนี้ทำเรื่องกรอกข้อมูลอยู่ตอนนี้ทำเรื่องข้อมูลไปเก็บอยู่ตอนนี้บันทึกเรื่อง log อยู่เสร็จแล้วถึงจะ เรียกอะไร ถึงจะออกตั๋วออกอะไรได้ให้นี่ไปนั่งรอว่าได้ถ่ายรูปเมื่อไหร่ถูกไหมกลับกันถ้าเป็นแบบนี้เลยปุ๊บเข้ามาปุ๊บเขากรอกข้อมูลปุ๊บนี่เขาอาจจะได้ตั๋วเลยว่าจะได้ถ่ายรูปเมื่อไหร่ถูกไหมโดยที่ process ข้างหลังเขาก็เอาไปทำอย่างอื่นต่อ เช่นนำข้อมูลไปเก็บก็อาจจะมีลูกน้องอีก 2-3 คนมาข้อมูลไปเก็บเอาบันทึกไป log อะไรเงี้ย ก็มันจะทำให้คนคนหนึ่งสามารถรับ process ได้เยอะมากขึ้น โดยแต่ทีเนี้ยมันจะไปค้างอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าตรงไหนมันทำให้ช้าแล้วก็ค่อยไปสเกลเพิ่มถูกไหมไปอาจจะแบบไอคนเนี้ยเขาทำเร็วแน่นอนแต่คนนี้อาจจะทำช้าตอนเอาข้อมูลไปเก็บก็อาจจะมีอีก 3-4 คนตรงเนี้ย ก็แบ่งไปทำกันประมาณนั้น คิวตรงนี้ก็จะเร็วขึ้น พอนึกออกใช่ไหมครับ ทีนี้ จากโค้ดครั้งที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมา refactor กันแล้วเราก็จะทำให้มันเป็นแบบ reactive way กัน เดี๋ยวจะพาเขียน reactive แบบ Java เนอะโดยใช้ toolkit ที่ชื่อว่า Vertx เนอะ โอเคครับ เรามาต่อกันเนาะจากโค้ดครั้งที่แล้วนะเราจะมีหน้าตาโค้ดประมาณนี้นะ มีตัวคลาสหลักคลาสหนึ่งเนาะเป็น main vertical แล้วก็มีตัว router ที่เป็น serve static file ก็คือพวกแอปหน้าบ้านนั่นแหละ ย้อนกลับไปก่อนนะว่าแอปเนี้ยเราทำอะไรบ้างก็คือ มันจะมีเรื่อง post เรื่อง product แล้วกัน ก็คือเอาข้อมูล product มา insert ลงฐานข้อมูล นี่คือข้อมูลที่เรา insert กันครั้งที่แล้วเนาะไอตัวฟังก์ชันนี้ก็จะทำการรับพารามิเตอร์ที่ส่งเข้ามาเนี่ยแหละ แล้วก็เอามาสั่ง insert ทีนี้ด้วยความที่ตัวโค้ดอ่ะมันยังอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยเนาะหมายความว่า class main vertical เนี่ยทำทุกอย่างเลย แต่ถ้าเกิดแบบอย่างที่เราผมเกริ่นไปตอนแรกอะว่า ถ้าเกิดฟังก์ชันมันเยอะขึ้นล่ะไอ้คลาสนี้ไม่เป็นแบบไม่เป็นพันบรรทัดเลยเหรอถูกไหมเราก็อาจจะตาลายในการหาโค้ดหรือเรา maintenance code เราแบบ ตาลายตาเหลือกกันได้เออเดี๋ยวอันดับแรกขอแยกส่วนเรื่องฐานข้อมูลออกก่อนเนาะอันดับแรกผมก็จะมาสร้างแพ็กเกจก่อนเป็น component แล้วกัน ทีนี้ component นี้ผมจะมีคลาสที่รับผิดชอบเรื่อง initial ฐานข้อมูลเนาะ product แล้วกัน แล้วเราก็จะมีตัวแปร อย่างนี้ป่าวะ น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วถ้าโอเค แล้วก็ ทำเป็น singleton เนาะคลาสนี้จะเป็น class singleton ที่เกี่ยวกับ database Get instance หมายความว่าถ้าเข้ามาปุ๊บสั่ง get instance ถ้าไม่มีมันก็จะได้ออกไปเลย ทีนี้ ตอนมัน new เนาะมันทำอะไรบ้าง ก็จะเป็น ขอสร้าง constructor ก่อน แล้วก็เอา pull option เข้าไป ก็จะเป็น private ไปเหมือนกัน ไม่ให้มัน access ตรงๆเนาะทีนี้ปุ๊บ หมายความว่า งั้นอาจจะต้องส่ง vertx เข้ามาด้วย vertx ก็ส่งก็ส่งไม่มีประเด็นเลย ส่งเข้ามา ตอน get instance ต้องส่ง vertx เข้ามาด้วย โอเค เราก็จะได้นี่ไปแล้วทีนี้เราต้องทำฟังก์ชัน get อันนี้ออกมาเนาะ ตั้งชื่อไม่ค่อยเหมาะอะไรเป็น mysql pool ก็ ทำ getter ให้มัน เราก็ไม่จำเป็นต้องมีคลาสนี้นะ init db เราก็จะไม่ init db ละ เดี๋ยวเราจะทำ verticle ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนาะ ก็เป็น ขอเป็น worker กันปึ๊บ เราก็จะเป็น product verticle ทีนี้การสร้าง verticle ก็อย่างคลาสแรกเลยเนาะอย่าง class main ครั้งที่แล้วมัน extend ไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็ extend เหมือนกันเพื่อให้มันได้มีความสามารถของ verticle โอเค ทีนี้เราตอนเราเปิดเข้ามาใช่ไหม เราต้องมี override method ด้วยเนาะ มี start stop เอา method นี้ไปไว้ข้างล่างให้มันเพื่อความสวยงาม แต่ว่า พอมันคลาสนี้มันถูกสร้างขึ้นมาปุ๊บ มัน start มาปุ๊บ มันยังเป็น null อยู่ถูกไหม ทีนี้เราก็จะ ง่ายๆแหละก็จะเป็นproduct ส่ง vertx เข้าไป เราก็จะเป็น อ๋อ ไม่ใช่อย่างนี้เนาะ มันต้องเป็นอย่างนี้แทน โอเค เราจะเป็น ประมาณนี้ปึ๊บ ทีนี้เข้ามาปุ๊บ เราก็จะใช้งานมันยังไงใช่ไหมก็เป็น โอเคจะเป็นอย่างนี้ get my help pool มาปุ๊บ พอ product vertical ถูก deploy เนาะมันก็จะทำ method start method start ก็จะไป get instance ของ vertx มา เออ แล้วอันนี้ set pool ไว้ 5 อยู่แล้ว ก็แปล connection มาจาก pool อีกทีหนึ่ง ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ทีนี้ปุ๊บวันนี้ยังไม่ทำงานเนาะเราก็ ตรงนี้มันยังทำงานไม่ได้ถูกไหมก็ไปดูนี้เราจะซ่อมอะไรมันได้บ้างก็ description แล้วก็ทำ getter setter ให้เรียบร้อยเนาะเออ gen มาให้หมด ก็จะมีครบแล้ว ก็ใช้ product model ในการส่งข้อมูลได้ ทีนี้ product vertical แทนที่เราจะรับอันนี้เนาะเราก็จะรับเป็น คลาสนั้นคลาสเดียวเพราะว่าเรามีครบหมดแล้วถูกไหม ก็ import เข้ามา name replace แทนเนาะ get brand นี่จะ insert ได้เหมือนเดิมแหละ <coughs> ทีนี้ เรามีคลาสฝั่งนี้ที่จะเกือบพร้อมแล้ว แต่ว่า ยังไม่พร้อม เพราะว่ายังไม่มีใครที่จะมาสามารถส่งข้อมูลหา insert product ได้ถูกไหม <coughs> เราไม่สามารถเรียก insert product ไปที่ฝั่งนั้นได้ตรงๆ ทีนี้ ก่อนที่ไปถึงจุดนั้น เดี๋ยวเราเตรียมอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนขอ product model เนาะ ฝั่งนี้เราก็มาเซต ทีนี้ <coughs> ปึ๊บปึ๊บ หมายความว่าหน้าบ้านส่งมาปุ๊บ ได้ JSON JSON extract ค่า JSON ออกมาเป็น string เนาะเราก็ insert เข้า product model ได้เลย อันนี้จะปริ้นดูนิดหน่อย ทีนี้เราจะส่ง ข้อมูลไปหา product vertical ได้ยังไง ถูกไหมทีนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า vertical x อยู่ เอ้ยผู้ผิด event bus เออ ทีนี้ปุ๊บเราก็ เปลี่ยนจากตรงนี้เนาะเป็น vertx event bus แล้วก็มันจะมี method หลายอย่างมากเลย มี request กับ send ก็ตรงค่อนข้างตรงตรงตามความหมายนะ request ก็คือขอไปแล้วต้องได้อะไรกลับมาเนาะ send ก็คือส่งเฉยๆเออ consume ก็คือเราเป็นคนรับแทนถูกไหมPublish ก็จะต่างกันหน่อย publish ก็จะเหมือนแบบกระจายเนาะเหมือนแบบ เหมือน broadcast อะเหมือนสถานีวิทยุที่แบบ broadcast แล้วทุกคนก็ได้รับเท่ากันหมดเออ เป็น send แล้วกันครับ เราก็ตั้งชื่อ topic ไปเลย เป็น insert dot อะไร product Message ที่เราจะส่งคือใครก็คือ product model ถูกไหม เออ เนี่ยง่ายๆแค่นี้แหละ ปึ๊บ ทีนี้เรามี event bus ตรงนี้แหละ event bus ที่เราจะ send ข้อมูลไป เออ <coughs> ทีนี้เราก็ต้องมีขารับถูกไหม ก็กลับมาที่นี่ แล้วก็ new มาบรรทัดหนึ่งเลย เป็น vertx ของอันนี้แล้ว event bus แล้วก็ consume เนาะ ก็ใช้ key เดียวกันเนาะเออเขาส่งมาที่ insert product แล้วก็เอา insert product มารับ แล้วก็มา consume แล้วก็เป็นอันนี้อะไร handler ทีนี้ แล้วกับ message dot body ก็ให้มัน cast มาเลย เพราะว่าเรารู้แล้วมันตรงกันถูกไหม cast กันมาปุ๊บทีนี้ เราทำอะไรก็สั่ง insert product insert product ส่ง product model เข้าไป ตัว router เนี่ยที่รับ method post เนี่ยที่ listen อยู่ที่ path API product เนี่ยพอส่งข้อมูลเข้ามาปุ๊บ เราก็ <coughs> มา extract data ออกจาก request body แล้วก็ปั้น product model แล้วก็ send ไปที่ event bus ไอ event bus ที่เป็น topic เนี่ยที่อยู่ verticle อื่นๆน่ะก็จะ consume มาทำงานได้ เออ ประมาณนี้ปึ๊บ ทีนี้ไอ้ฝั่งเนี้ยก็จะไม่ต้องรออะไรเลย พอมันถึงตรงนี้ใช่ไหมมันได้ข้อมูลมาปั๊บมันก็ทำงานเลย เออ แล้วมันก็น่าจะ return ออกไปเลย ไม่ต้องทำไม่ต้องมานั่งรอให้ไอตัว product verticle เนี่ยสามารถมาทำงานให้จนจบเนาะไอ main verticle ก็จะตอบกลับไปหา ไอคนที่เรียกออกมาได้เลย ก็คือถือว่าเป็นอันจบเลย จากรูปนี้ก็ได้ครับ ก็เทียบกันเนาะสมมุติว่า insert มาแล้ว ไอคนนี้ส่ง insert มาปุ๊บไอนี่ก็แค่กรอกข้อมูลบันทึก แต่กว่าที่จะไอเอาข้อมูลไปเก็บเนี่ยทำสำเร็จอ่ะ ไอนี่เขาก็ตอบกลับไปแล้วว่าเออได้รับข้อมูลแล้วไอนี่เขาก็ไปทางอื่นได้เลย ไปทำอย่างอื่นได้เลย ประมาณนั้น นี้ จะเห็นว่าไอ้ product verticle มันยังไม่มีทีท่าว่าจะถูกเรียกใช้งานได้ถูกไหมเพราะเรายังไม่ deploy มัน เราก็ deploy มันก่อนครับ deploy verticle main option deploy option เข้าไป <coughs> เป็น deploy result เราอาจจะบอกว่าถ้าเกิดมัน deploy สำเร็จแล้วเราอาจจะบอกว่า deploy success Else ก็ไม่ จะเห็นว่า ถ้าดูไปดู signature method ของ deploy verticle เนาะมันจะบอกว่า อันแรกเนาะคลาสอะไรก็ได้ที่ extend verticle มา แล้วก็ใส่ deployment option มาด้วยนะ แล้วก็ method ที่ 3 ก็คือมี handler async result Handler async result ก็หมายถึงว่าถ้า deploy สำเร็จ เมื่อไหร่ที่สำเร็จเนาะมันจะมาทำแบบนี้ แต่ถ้ามันกำลังทำอยู่อะพอ Java มันรันคำสั่งบรรทัด27แล้ว นี่คือถือว่าเป็นบรรทัด27ทั้งหมดเนาะ ทำ27แล้ว มันก็จะมาทำ36ต่อเลย โดยที่ไม่รอว่านี่จะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เสร็จมันก็จะมี callback กลับมาที่ตรงนี้เออ ประมาณนะครับ ทีนี้ เราจะสนใจหรือไม่สนใจได้ว่ามัน deploy เสร็จไหม แต่ถ้าเราสนใจเราจะให้มันทำอะไรต่อล่ะถูกปะเต็มที่ก็แค่ตอนนี้ให้ปริ้นเฉยๆว่า deploy สำเร็จ หรือว่า fail เท่านั้น <coughs> นี่จาก log จะเห็นแล้วนะว่า deploy สำเร็จแล้ว แล้วก็แอปก็ start อยู่ที่ 8888 แล้ว นะ ทีนี้เราจะมีข้อมูล 3-4 อย่างรู้แล้ว โอเค เราใส่ product name ใหม่เนาะเป็น ID เป็น mouse เขียนถูกป่ะแบรนด์อะไรอ๋อแบรนด์มันต้องแบรนด์ผมอยู่แล้ว แบรนด์ Code Explorer ดีกว่า เกิดทำเมาส์ขายเนาะ แล้วเราก็ description ว่า fast stable mouse แล้วก็ กด F2 ดูไปด้วย กด send ปั๊บ เรารู้ทันทีเลยถูกปะกด send ปุ๊บเรารู้ปั๊บ เออ โอเค ผมอาจจะเข้าใจผิดไปหน่อยนึงเนาะว่าสามารถส่งเป็น Product ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองส่งเป็น JSON แทนแล้วกัน เนี่ยลอง send อีกทีหนึ่งปุ๊บรู้ทันที Insert น่าจะรู้แหละแต่ว่าจากตรงนี้เราจะเห็นนะว่า main verticle เนี่ยมันรันด้วย thread 23แล้วมันทำงานอยู่ แล้วมัน ไป insert ด้วย thread เบอร์ 24 หมายความว่ามันคือ thread คนละเบอร์กันเออ ประมาณนั้นมันก็คือแยกกันทำงานอย่างชัดเจนแทนที่จะใช้ thread เบอร์เดียวกันมานั่งทำงานเหมือนตามในรูปนี้เนาะ เราก็จะมีหลายคนแบบนี้แทนไอ้คนนี้ก็คือ23ไอ้คนนี้ก็คือ24แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ เป็นแบบ ไม่ใช่ reactive หมายความว่า23มาทำหมดเลย ทำทุกอย่างเลยเออ ประมาณนั้นทีนี้เราก็ จะเห็นว่าเราน่าจะรัวๆได้นะคิดว่า ก็มีเข้ามาแล้ว <coughs> เดี๋ยวลอง insert รัวๆดู ปุ๊บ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  ก็มาดู มี23 24 23 24 23 24หมายความว่า thread เบอร์23มันจะดูแลเรื่อง main verticle อยู่แล้วก็ thread เบอร์24ก็จะดูแลเรื่อง product verticle อยู่ทีนี้เราจะเพิ่มแรงงานให้กับ product verticle นะแล้วก็กลับมาที่ main verticle ก่อน5 instance แล้วกัน นี่เราจะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้แล้วไม่ใช่เมาส์ละอาจจะเป็น นี่เราจะส่ง send API รัวๆเลยแล้วกัน รัวๆได้แค่ไหนนะ ทีนี้จะเห็นว่า จาก log เนี่ยจะเห็นว่าไอ้เบอร์23อ่ะ ก็ มันก็อารมณ์เหมือนกับไอ้รูปนี้แหละ ไอ้รูปอะไรวะ ไอ้เนี่ยไอ้คนนี้มีเบอร์23ถูกป่ะเพราะว่าเขาเป็นคนรับตั๋วคนเดียว ส่วนนี้จะมีหลายคนเนาะ เห็นว่า23รับแล้วก็ส่งให้27ทำ23รับส่ง26ทำ23รับส่งให้25ทำ23รับส่งให้24ทำ23รับส่งให้28ทำ หมายความว่า23รับแล้วก็ ส่งให้คนอื่นทำไปเรื่อยๆ ทีนี้จะเห็นว่ากว่ามันจะ insert เสร็จอ่ะก็อาจจะนานอยู่เห็นไหม กลายเป็นไอ้23อ่ะ แจกงานให้ได้3คนแล้วเพิ่งจะมาพอคนที่3เสร็จอ่ะถึงจะมา insert เสร็จ ก็หมายความว่าไอ้งานเบื้องหลังอ่ะ คนข้างหน้าไม่จำเป็นต้องมานั่งรอถูกปะหมายความว่าไอ้เนี่ยไม่จำเป็นมานั่งรอว่าไอ้เบอร์23จะทำอะไรเสร็จแล้วบ้างไอ้เบอร์23แค่บอกว่าได้รับข้อมูลแล้วไปก่อนเลยเดี๋ยวที่เหลือทำตามให้เสร็จแล้วจะบอกอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยจาก log ก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ นั่นนะครับ นี่คือ Event Bus ของ Vertx มันคือแบบความสามารถที่แท้จริงแบบ ที่ทำให้ Vertx มันเขียนแบบ Reactive ได้ง่ายมากกว่า framework อื่นๆเลย ทั้งที่ Vertx มันไม่ใช่ framework นะ มันเป็นแค่ toolkit ธรรมดา มันยังเจ๋งขนาดนี้เลย แล้วแถมแบบเป็นโปรแกรมด้วย เป็นแบบเขาเรียกอะไร programmatic เนาะการ deploy เราสามารถทำในรูปแบบโปรแกรมได้เลย ง่ายมากๆ นั่นนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะลงภายในอาทิตย์หน้าเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ มีตอนใหม่ๆ ดูไปเรื่อยๆประมาณนั้นแหละ บ๊ายบาย